ไม่ใช่แค่ทิ้งขวดไวน์อาจารย์เจ เผยเหตุการณ์กลางดึก ชี้จุดผ้าขาวแตงโมอยู่ที่ไหน ล่าสุดอาจารย์เจ จักรินทร์ชายที่นำเครื่องเซ่นไหว้และบทสวดพร้อมจดหมายถึงเพื่อนสนิทแตงโมบอกวิธีการตามหาร่างของแตงโม พร้อมโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กโอเค 0:50 น.มาพร้อมกลิ่นสาบไม่หอมแล้วน้ำหอมหายไปแล้ว พร้อมสื่อว่าเจ็บปวดเสียใจเหมือนนิทานชาวนากับงูเห่ากตอยู่แบบสุขสบายต่อได้นะ แต่ผมเห็นนางฟ้าลำบากมากมีคนทำร้ายวิญญาณนางฟ้า นางฟ้าบอกว่าสิ่งที่สัญญากับลูกเราก็ยังรักษาสัญญา แต่อยากถามว่าทำไมใจดำ อย่าเอาลูกมาอ้าง เพราะเธอเห็นแก่เงิน พาเรามาตาย เราไปไหนไม่ได้ เราทรมานมาก ชีวิตนะไม่ใช่เกม พอทีเถอะ บังคับเรารับงาน พาเรามาให้บอ พาเรามาตาย ยอมรับสิ ทนดูเราโดนรังแก หัวใจเธอทำด้วยอะไรกตเรามีมลทิน สังคมรู้ว่าเราจะไม่ทำแบบนั้นเรื่องฉี่เราแค่คิดว่าเธอจะช่วยเรากลับบ้าน เราไม่พอใจ แต่เธอนั่งมองเราตาย ด่าเรา และยังพูดอีก ช่างมัน หัวใจเธอทำด้วยอะไร ลองแลกกันนะ ฉันทำอะไรให้เธอเสียใจไหมที่ผ่านมา จะเอาอะไรให้กิน เราไม่กิน เราไม่ทำ ถึงกับต้องฆ่ากันเลยเหรอ ถ้าเธอดึงบอกลับไป เราก็ไม่ตาย ไม่รีบนั่งลงท้ายเรือ เราหนาวมาก วิญญาณเราต้องแช่ในน้ำ ร่างกายเราเน่า เราไม่อยากขึ้น เราอายคนช่วยเราเยอะมากตอนนี้ แต่เธอทำไมใจดำ ใจเธอทำด้วยอะไร เราเสียใจที่คิดว่าเราคือเพื่อนรักกัน ออกมาสารภาพซะ เราไม่โกรธแล้ว เราอยากไปอยู่บ้านพระเจ้า แต่เรายังออกเดินทางไม่ได้ เรายังไม่ได้รับความยุติธรรม อาจารย์เจจักรินทร์ยังชี้จุดผ้าขาวด้วยโดยบอกว่าสิ่งที่ทิ้งคืออะไรบ้าง คงไม่ใช่แค่ขวดไวน์กับแก้วหรอก มีอีกผ้าขาวอยู่ตรงจุดทิ้งไวน์ต้องวนเวียนในจุดที่ตายครับท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ